มาเด้อพี่น้องกินข้าวโอ้
ค่ะ
กระติบข้าวตัวอุ่นใจเนาะ
โอ้ยหลายขนาด
มาค่ะก้อยหอย
หลายขนาด
หลายขนาดมื้อนี้
เออ
มื้อนี้มีก้อยบักหอยค่ะ
อืม
มื้อนี้ก็สิมาอยู่กับเพื่อนสนิทนะคะ เพื่อนสนิทพวกนี้ไม่มีอะไรค่ะ มันอยู่บ้านแล้วมันจะพาทำกับข้าวกินอยู่แค่นี้แหละค่ะ
กินกันทั้งวัน
อ่า วันนี้เรามีอะไรบ้างเอ่ยก้อยบักหอย
อื
ไก่บักหอยเชอรี่
ม อืม
อ่า
ส้มตำทะเลนะคะ
ตำทะเล
อืม
อ้าวน้ำยา
ขนมจีนน้ำยาไก่
น้ำยาไก่ใส่ส้นตีนนิดๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะ
ไข่จีนจีนนิดนิดนะ
โอ้ยมีแต่แนวแสบๆผักก็เยอะนะคะ
เออผักก็เยอะเยอะ
ผักนี่อภินันทนาการจากคุณจักรจันทร์นะคะ
ค่ะ
อืม
ผักข้างรั้วบ้านค่ะ
ส่วนหอยนี่ของคุณสุนะคะ
อืม
ส่วนอ่า
ตีนตีน
อาหารตรงนี้นะคะ ที่ตำส้มตำ
อภินันทนาการ
ของคุณแหลม
เออตีนจากแล้ว
ส่วนที่ฉันคอยหนึ่งข้าวเหนียวมาได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเอาเปรียบหมูเด้
เออมา นี่เด้อค่ะข้าวเหนียวเต็มกระติบเลยนะคะ
อืม เต็มกระติบเลยค่ะ
มาค่ะมากินด้วย
มามามา
มาเด้อ
กันเด้
ค่ะมา
มาเด้อมา
อค่ะมา
มาเด้
เด้อเดี๋ยว
เด้
อมาเด้อมา
สิว่า
อมามาเด้อค่ะ
เด้ อ
แซ่บ
ลงมือละเด้อ
อร่อยจัดแน่
แซ่บแซ่บแซ่บมั้ง
ชิมแล้วเด้อชิมแล้วเด้อ เนี่ยชิมกันนะ
อืม
แซ่บมาก
คะ เธอไม่แบ่งไปให้เด็กเลยนะ
อันไหน
อืม
เนี่ย
เด็กไม่กิน
อะไร
ลูกหลานไม่กินปลาร้า
เอาเอาเอา
อืมแซ่บ
อืมเป็นตาแซ่บ
หยิบหยิบช้อนกลางมาใส่นี่
นี่ผักอะไรเธอ
อ่า watercress ค่ะเธอดีมากนะจ๊ะดีต่อ
Watercress
Watercress
สุขภาพมากๆนะคะ
Watercress เหรอจะ
ใช่
อะไรคะ
ทำไม